คุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะพายเรือกัน แล้วดูชุดพายเรือด้วย <laughs> พี่วุ้นเราจะไม่ล่วงใช่ไหม
มันจะพายไปได้เหรอ
ใครได้
หนูกลัว มีชูชีพให้หนูใส่ไหมหนูว่ายน้ำไม่เป็น
กลัวไหม กลัวไหมเนี่ย
อะไรนะ
มีชูชีพให้ใส่ไหมว่ายน้ำไม่เป็น
รับบทกลัวแล้วหนึ่ง คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลงเรือกัน ดูสิว่า พี่วุ้นแน่ใจนะวันนี้
แน่ใจค่ะ ว่าเราจะไปทันไหม
ทัน คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่น่านน้ำบัวชุมนะฮะซึ่งเป็นแม่น้ำป่าสักนะฮะตอนนี้กำลังพายเรือโดยหม่อมวุ้นเส้นนะฮะ โอ้โห
จะพาไป ที่สะพานแม่น้ำแควนะคะ
โอเค ได้เยอะไหมลุง
ขาว
ปลาขาว
อ๋อ
โอ
ตัว้ใหญ่จัง
อันนี้นะฮะก็คือวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านนะฮะ ชาวบ้านแถวนี้ก็ส่วนใหญ่ ทำมีหน้าน้ำเนาะหาปลาเนาะชาวประมง โบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อน แม่คน ตางอน อย่าลืมชาวเรือ เรายังไม่ถึงจุดหมายเลยคุณผู้ชม จะมืดแล้ว จำ ไป วิท จำ ไป ไปเอาพี่บุ๊ ทำไมเป็นอย่างนี้เล่า นู่นเราไปต้องไปนู่นพี่หรอ คุณผู้ชม คุณผู้ชม
ไป
โอ้ยเป็นกรรม ไปกันต่อเลยแล้วออกตั้งแต่4 โมงฮะตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วนะฮะ
จริงไหม
ใช่
กี่โมงแล้วเนี่ย
5 โมงครึ่ง ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วออกก็เกือบ5 โมงแล้ว โอ้ยอีกแล้ว พี่วุ้นเราจะคว่ำไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่วุ้น ทำไมเราไม่ไปตรงงูนะที่เขาดักปลาไม่หรอ คุณผู้ชม เราเข้ามาแง่งเขาดักปลาเนี่ย ไปลูกเฮ้ยจัง ไปลูกจัง คุณผู้ชมนี่ก็คือปะการังนะฮะปะการังน้ำจืดโอ้ย คุณผู้ชมตอนนี้เราก็ใกล้ถึงความจริงแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะถึงสะพานแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้พี่วุ้นก็จะเข้าป่าอีกแล้วอีกรอบนึง ทางนี้ก็คือแม่น้ำที่ไหลเรากำลัง พายย้อนมาพี่ ย้อน ใกล้จะถึงแล้วคุณผู้ชม นู่นคือจุดหมายปลายทาง สะพานคล้ายๆกับสะพานข้ามแม่น้ำแคว นู่น วันนี้ภารกิจเรายังเกือบจะสำเร็จแล้วเห็นแล้วถ้าเราไป กลับเรือตรงนู้นแปลว่าสำเร็จ กลับรถมาก็ได้ แต่ว่าไม่อยากให้เข้าเนาะ หันหัวกลับ ดูดิสวยมาก
เห็นแล้วเนี่ย
คุณผู้ชม นี่ ทุ่มกว่าแล้ว เรายังไม่ถึงบ้านเลยคุณผู้ชม อย่าเที่ยวสรรหามเลยคุณผู้ชมเรื่องนี้
เดินกันไป
คุณผู้ชมตอนนี้ถึงท่าน้ำวัดแล้วอย่างปลอดภัยคุณผู้ชมโอ้โหเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมากเลยคุณผู้ชม พี่วุ้นขึ้นก่อนเลยพี่วุ้น
เดี๋ยวหนูกำลังเขี่ยให้
ที่หนึ่งตะวันนาจริงๆเลยคุณผู้ชม โอเควันนี้ ตั้งแต่4 ทุ่มเอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่
4 โมง
4 โมงเย็น กว่าๆ
หนูโยนรองเท้าพี่ขึ้นแล้วเหรอ
ถึง1 ทุ่มกว่าๆนะฮะโอเค number one
Number one number one
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหาทำอีก